แม่อุ้มลูกหนีไฟไหม้บ้านในขอนแก่นเสียหายหนัก วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบแปด นาฬิกา เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านพักอาศัยสองหลังในหมู่บ้านหนองบัวน้อย ตำบลหนองตูม อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น เจ้าหน้าที่ดับเพลิงจากเทศบาลตำบลหนองตูม เทศบาลตำบลบึงเนียม หน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เขต หก และเทศบาลตำบลบ้านขาม ช่วยกันฉีดน้ำดับไฟกว่า สามสิบ นาทีเพลิงจึงสงบ แต่ยังไม่สามารถประเมินความเสียหายได้นางสาวอาทิตยา พิมหานาม เจ้าของบ้านที่เกิดเหตุ เล่าว่าขณะเกิดเหตุ ลูกสาววัยสองขวบกำลังนอนหลับอยู่ในบ้าน ส่วนตนอยู่ชั้นล่างของบ้าน ไฟในบ้านดับลงก่อนพบว่ามีไฟลุกไหม้ จึงรีบอุ้มลูกหนีออกมาโดยไม่ได้หยิบของมีค่า ส่วนไฟลุกลามไปยังบ้านข้างเคียงที่เปิดเป็นร้านอาหาร แต่ไม่มีใครอยู่ในช่วงเกิดเหตุตำรวจภูธรเมืองไหม สันนิษฐานว่าไฟฟ้าลัดวงจรอาจเป็นต้นเหตุ โดยประสานศูนย์พิสูจน์หลักฐานสี่จังหวัดขอนแก่น เพื่อตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้ง
จากอะไร
บ้านบ้านอังบ้านไหน
มันนี่หลังใหม่นี่
หลังนี้บ่
อังอังบ่รู้ว่ามันเกิดจากหนังเพราะอังเปิดประตูออกมาปุ๊บมันบึมบึมบึมมันใหม่แล้วอ่ะ
แต่ว่าตัวอยู่ในห้องอยู่บ่
อืม
แมนค่ะ แล้ววันนี้อังก็เลยแบบอุ้มลูกอังออกมาได้อังก็คือเอาออกมามันก็คือล่ามไปแบบบักคักแล้วอ่ะ
ก็คือบ่มีผู้ใดเป็นหยังแม่นบ่
น่ะย่างแต่ห้องอังห้องเดียวน่ะเบิดเฮียนน่ะ
ดีนะ ดีนะลูกมันมันมันหลับก็ยัง
ลูกหลับ ลูกหลับ อังก็เคิมหลับแล้วอยู่ดีๆ ไฟมันดับ ไฟมันดับอังก็ว่าเอ้าไฟคือดับ ก็เลยออกมาเบิ่งว่าเฮียนอื่นไฟดับบ่พอเปิดประตูเท่านั้นแหละมันไฟมันบึ้มบึ้มบึ้มเข้าทางแล้วก็เลยแต่แต่หอบลูกออกมา
อืม
ไม่ได้แบบว่าอะไรเลยอีหยังก็บ่ได้เอาเบิ่งแน่แต่สุดขาด
ประมาณ